ศิษย์เอ๋ย ดูแลจิตดูแลใจของตัวเองให้ดีเถิดนะ ความเกลียดชังเราต้องละให้ได้ ไม่อย่างนั้นมันจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเอง ศิษย์ลองคิดดูสิ คนอื่นเขาทำเราแค่ครั้งเดียว แต่ความเกลียดมันทำให้เราเหมือนโดนเขาทำร้ายซ้ำแล้วซ้ำเล่าเป็นสิบสิบครั้ง ใช่หรือไม่ อยากหมดทุกข์ ต้องให้อภัย และสำนึกในกรรม อยากจะหมดเคราะห์ หมดทุกข์ หมดภัย สิ่งแรกที่ต้องทำคือ ให้อภัยนะศิษย์ ศิษย์ที่ป่วยไข้ ปวดตา อยากให้อาจารย์ช่วยรักษา สิ่งแรกเลยคือศิษย์ต้องสำนึกในกรรมที่เคยไปสร้างไว้กับเขา ลองนึกให้ดีว่าเคยทำอะไรใครไว้ ไปทำกับสัตว์หรือสิ่งใดไว้ สำนึกก่อน ถ้าไม่สำนึก อาการจะไม่มีวันหายได้ เพราะนี่คือกรรมเก่าที่เราเคยสร้างมา อาจารย์บอกแล้วว่า เคราะห์ทุกข์จะหมดได้ด้วยการชำระสำนึกผิด จิตที่สำนึกผิดจะช่วยให้กรรมนี้ทุเลาลง ถ้าเรามาเพื่อใช้กรรมให้สิ้น อย่ากลัวเจ็บ เจ็บแค่กาย แต่อย่าให้ใจเจ็บนะศิษย์ ระวังแต่ไม่ระแวง และปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่น การมีอคติต่อผู้อื่น มักจะทำให้เรามองเขาในด้านลบมากกว่าด้านบวก ใจที่เพ่งโทษคนอื่น ย่อมส่องให้เห็นว่าจิตของเราคิดเช่นไร และมันเป็นหนทางมาแห่งบาปและความทุกข์ สู้อยู่กับเขาด้วยความระมัดระวังตัวเราเอง แต่อย่าอยู่กับเขาด้วยความระแวง ไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีความสุข ระวังแต่ไม่ระแวง เข้าใจความหมายนะ ความยึดมั่นถือมั่นในความคิดผิดถูกของเรา อาจารย์ถามศิษย์นะว่า ตอนนี้ศิษย์ว่าอย่างนี้ถูก แต่ถึงเวลานี่ก็แอปเปิลนั่นก็แอปเปิลแล้วอะไรถูกต้องกว่ากัน ถูกทั้งสองอย่าง นั่นแหละ มองให้กว้าง อย่าให้เหตุปัจจัยทำให้เราเป็นคนตาแคบ ใจแคบ ตาบอด ใจบอด มองให้กว้าง แล้วเราจะได้ไม่ถูกความยึดมั่นถือมั่นลวงตา รู้จักพอ ทุกอย่างคือกำไร จำไว้นะ ความรู้จักพอ แล้วพอได้หรือยัง คำว่าพอ คือยินดีในสิ่งที่มี พอใจในสิ่งที่ได้ ส่วนที่ได้เพิ่มขึ้นมา หรือเสียไปก็ไม่รู้สึกอะไร เพราะเราเกิดมาจากความว่างเปล่า ที่มีก็คือกำไร ฉะนั้นจะเสียไปก็ไม่เป็นไร เพราะสิ่งนั้นก็มาจากความว่างเปล่า ถ้าคิดได้ทุกขณะ เวลาเราสูญเสีย เราก็ไม่ทุกข์ เพราะเรามาจากไม่มี ใช่หรือไม่ ทำให้ได้นะ แต่สิ่งที่ต้องระวังคือ อัตตาตัวตนที่ไม่ค่อยยอมคนง่ายๆ ใช่ไหม อารมณ์ขาดสติ โมโห อย่างนั้นต้องระวัง เมื่อไหร่ที่โดนกระทบ เราต้องนิ่ง แล้วมองให้เห็นว่าสิ่งที่มากระทบเขาก็ไม่ต่างกับเรา เราอยากจะทำเวรให้ยืดเยื้อ หรือเราอยากจะจบเวรจบกรรม ถามตนเองนะ นิ่งแล้วหยั่งให้ลึก หยั่งให้มั่นใจก่อนจะไปโกรธ เพราะถ้าพลาดไปแล้วจะแก้ไม่ทัน คิดให้ดีนะศิษย์เอ๋ย ชีวิตมีแค่ตอนนี้ ชีวิตอยู่ที่ตัวและมือเราเป็นผู้สร้าง ใครจะกำหนดชะตาชีวิตไม่ใช่ฟ้า แต่เป็นตัวเรา จริงไหม จิตใจเราเองที่ชอบทำให้เราทุกข์ คิดในสิ่งที่ไม่ควรคิด ใช่หรือไม่ จงจำไว้นะศิษย์ ถ้าอยากมีความสุขจงอยู่กับปัจจุบัน อดีตแก้ไม่ได้ อนาคตจะเป็นเช่นไร ก็อยู่ในวันนี้ ฉะนั้นทำอะไรจงทำตอนนี้ ชีวิตก็ขึ้นอยู่แค่ขณะนี้ ความสุขก็อยู่แค่ขณะนี้ อนาคตจะเป็นอย่างไร ถ้าขณะนี้ไม่ดี อนาคตก็ไม่ดี ฉะนั้นจำไว้ว่าชีวิตมีแค่ตอนนี้ ถ้าตอนนี้ทำให้ดี อดีตก็ไม่น่าเศร้า อนาคตก็ไม่น่าห่วง เพราะตอนนี้ทำได้ดีใช่หรือไม่ อารมณ์ชั่ววูบ หรืออารมณ์ที่ชอบตามใจมากกว่าตามจริง ฉะนั้นก่อนที่จะตามใจตัวเอง มองความจริง ไม่อย่างนั้นการตามใจจะทำให้เราเจ็บปวดเมื่อต้องเจอความจริง นิ่งไม่ใช่แหลงน้ำใจ จิตที่ไม่นิ่ง แล้วอยากนิ่งไหม อยากนิ่ง ยิ่งพยายามอยาก มันยิ่งไม่นิ่ง ฉะนั้นพระพุทธจึงสอนไว้ว่า การมีสติระลึกรู้ทุกขณะจิต อะไรเกิดก็รู้ รู้แล้วไม่คิดตาม รู้แล้วไม่ปรุงแต่ง รู้เท่าทัน นั่นแหละเรียกว่า รู้อย่างนิ่ง เมื่อถูกกระทบ นิ่งไหม ยอมไหม วางไหม อดทนไหม จำไว้นะ แล้วการถูกกระทบมันจะได้ไม่กระเทือนกระแทกให้ไปเกิดความทุกข์ที่ใจ ตัณหา ความอยากได้อยากมี ไม่พอใจในสิ่งที่เรามี อย่าทำให้พ่อเหนื่อย อย่าทำให้แม่เป็นห่วง แค่รู้จักดูแลตัวเองให้เป็นคนดี พ่อแม่ก็มีเหนื่อยใจแล้ว เป็นคนดีได้ไม่ยากนะ แค่ควบคุมอารมณ์ให้ได้ อาจารย์เชื่อว่าศิษย์ทำได้นะ ทุกสิ่งเพียงยืมใช้ ไม่ควรยึดมั่น ยึดติดอะไร ยึดติดในรูปลักษณ์ ยึดติดในเสื้อผ้า ยึดติดในผู้คนหรือ คิดให้ดีๆนะศิษย์เอ๋ย อาจารย์ถามนะ มีสิ่งใดในโลกที่เราสามารถครอบครองได้บ้าง ไม่มี สามีครอบครองได้ไหม ไม่ได้ ลูกครอบครองได้ไหม ไม่ได้ เงินครอบครองได้ไหม ไม่ได้ มันเหมือนมี แต่จริงๆมันพร้อมจะไร้ มันเหมือนได้ แต่ก็พร้อมที่จะเสีย ฉะนั้นจำไว้นะศิษย์ เราเกิดมาเพียงยืมใช้ สักวันต้องคืนเขาไป แล้วจะยึดมั่นถือมั่นให้เจ็บปวดใจทำไม จริงไหมล่ะ เราแค่มีบุญเจอกัน ถึงเวลาก็จากไป นึกถึงที่อาจารย์จี้กงเคยบอก แล้วมันต้องไป ฉะนั้นพอมันไปไม่เจ็บแล้วใช่ไหม คำด่าของคนก็เป็นแค่ขี้ปาก แล้วจะเก็บขี้ไว้ในใจทำไมศิษย์ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง เกิดจบ เกิดจบ นานแล้ว แต่เรานั่นแหละเกิดแล้วไม่จบ เขาว่าเราจบแล้ว แต่เราไม่จบ เขาทำเราจบแล้ว แต่เราไม่จบ ใช่ไหม หนทางสู่ความพ้นทุกข์ เราเกิดมาเพื่อจบกรรมจบเวรใช่หรือไม่ ถ้าศิษย์มองให้กว้างๆ มองให้ถึงยาวๆ คนนี้ที่โกรธผ่านไปอีกสักสิบวันยี่สิบวัน ศิษย์จะบอกว่าคนนี้ยังน้อย คนนั้นแย่กว่าอีก จริงไหมล่ะ ตอนเด็กที่เราบอกว่าทุกข์ พอมาเทียบตอนโต ทุกข์ไหม มองให้กว้าง มองให้ถึงที่สุด แล้วเราจะเข้าใจ เราจะไม่โกรธ ใครจะไม่มีใครเกิน และจะไม่มีใครแย่ไปในสายตาเรา กิเลส นิสัยแห่งตัวตน ต้องปล่อยและวางทิ้งให้ได้ ไม่เช่นนั้นแล้วจะเป็นการขวางทางการบำเพ็ญธรรมนะ ทำได้หรือยัง เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมจะได้จบในชาตินี้ คนอื่นไม่สำคัญ สำคัญที่ตัวศิษย์ ถ้าศิษย์ทำได้ดีก็ได้หนุนช่วยเขา แต่ถ้าศิษย์ทำไม่ดีก็ดึงเขาตกต่ำ เข้าใจไหม ที่สุดคือความพ้นทุกข์ พ้นด้วยการตื่นรู้และเบิกบาน อยู่ในโลกด้วยความเบิกบานใจ อายุมากแล้วอย่าห่อเหี่ยว อย่าท้อถอย อย่าหดหู่ ต้องยิ้มเข้าไว้ อำนวยพรและคำเตือนสุดท้าย ศิษย์เอ๋ย ดูแลจิตดูแลใจของตัวเองให้ดี รู้จักสร้างภูมิคุ้มกันให้จิตมีความเข้มแข็ง ด้วยการเข้าถึงธรรม ธรรมจะช่วยคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม อย่ายึดติดอาจารย์ อาจารย์ไม่ได้มาเพื่อให้ศิษย์ยึดติด แต่อาจารย์มาเพื่อเป็นประจักษ์หลักฐานว่าศิษย์ทุกคนมีรากฐานแห่งความดีงามอยู่ มีความเป็นพุทธะอยู่ในใจ แต่ต้องรู้จักเดินให้เป็น อย่ามัวแต่ตามกิเลสตามอารมณ์ จนลืมตามพุทธจิต เพราะจิตเดิมแท้เป็นสิ่งที่สะอาดบริสุทธิ์มีอยู่ในศิษย์ทุกคนนะ แต่พลาดไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ แย่ไปเพราะนิสัยเคยชินผิดๆ โดนกระทบขอให้นิ่ง โดนใครทำร้ายเจ็บปวด ขอให้ไตร่ตรองว่า ดีแล้วได้ใช้กรรม ดีแล้วได้ปลดปล่อยกรรม ดีแล้วจะได้ไม่มีตัวตนให้ยึดถือ ยิ่งยึดมั่นถือมั่นตัวตน ก็จะยิ่งมีแต่ทุกข์ไม่จบสิ้นนะศิษย์เอ๋ย ฟ้าไม่อาจจะเปลี่ยนชะตาชีวิตใคร ได้นอกจากตัวศิษย์ รู้จักสำนึก แก้ไข เปลี่ยนแปลงการดำเนินชีวิตตน ลดละกิเลสให้เบาบาง ศิษย์จะได้ไม่ก่อบาป ก่อทุกข์ ให้ตัวเองต้องทุกข์ทน อาจารย์ขอเมตตาจิตปกปักรักษาศิษย์ของอาจารย์ทุกคน ขอให้ก้าวหน้าในทางธรรม และเข้มแข็งภายในกายและจิตใจ ดูแลกายใจตัวเองให้ดี อย่าปล่อยให้อารมณ์ทำให้ศิษย์ต้องทุกข์นะ เข้มแข็งนะศิษย์เอ๋ย อาจารย์คงต้องไปแล้วนะ มีโอกาสกลับมาเจอกันอีกนะ อย่าดื้อมาก